นั่นนั่นฉลาดเอาหัวหลอดออกมาดุขึ้นเอาเอาออกมาแล้วออกอีหลี เอาเอาออกมาได้แล้วได้บัดนี้ ลุงเด้อออกมาได้แล้ว เออเออไปน้ำพี่ปีได้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไปไปไปต่อไปต่อ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยบรรยากาศดีเด้นี่ ครึ้มครึ้ม
เอามือกาไปใส่
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กหน่อยเฮ็ดหยังนั่น โอ้ยเด็กหน่อยสิ พี่ปีสิบ่ไปมั่งห่านเพิ่นติ <laughs> พี่ปีสิบ่ไปมั่งห่านเพิ่นติ โอ้โอ้ ปาดท่อปาดท่อโอ้โจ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  ฝึกไว้ฝึกไว้ลังคาได้ออกงาน พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะปีนหาฟรีแม่บ่ได้เจอกันดนแม่
ปีของน้องเลย
เออเออบ่ได้เจอกันนานแม่
โอ้ลมเย็นมาก
เออ ล่มมาแล้วล่มมาแล้ว
ลมมาเย็นๆนะเขามาหอด
อยากออกอยากออกเฮ้ยเฮ้ยทักทายพี่ปีทักทายพี่ปี
ปีปีมาพร้อมมีองค์ลักษ์
เออพี่ปีมาต้องมีองครักษ์โอ้
แต่ว่ากาแฟผมมาก็เฮาดอก
หุ่นหุ่นสิออกมาแล้ว เออกินเป็นอีก
บ่มีคนอันนี้แล้วกาแฟกาแฟบ่ได้มานำ
เออกาแฟไปทางใดบุนี่ หายกาแฟหาย
มื้อนี้บ่หันกลับไปดอกก็คือกาแฟ
เอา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 หลอดออกมาแล้วหลอดออกมาแล้ว
เออ
ตีออกได้นะ
เออเกาขาทอหรือสิดอก
เอ้ย ออกออกได้แต่ย่ำเข่าหาปองเข่าบ่พอได้บัดนี้
น้องเพชรจ้านี่
นั่นนั่นนั่นฉลาดเอาหัวหลอดออกมาดุขึ้นเอาเอาออกมาแล้วออกอีหลี เอาเอาออกมาได้แล้วได้บัดนี้ ลุงเด้อออกมาได้แล้ว เออเออไปน้ำพี่ปีได้พ่อใหญ่เต็มอย่าเอาพี่ปีไปเด้อ ห้าวปีห้าวลูกห้าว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  ห้าวห้าวห้าว เออเอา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 ยามได้บัดนี้
เอา
เอาเอา
อันนี้รักที่เราพี่ปี
สิไปหม่นพี่ เป๋เป๋เป๋เฮาลูกเฮาเฮา
มันดุดอัน
บ่น้องมาดุดท้องนะละย่าน
เอา เอ้ย
ปีดันไว้ปีดันน้องไว้จะให้ออกไปอื่น
ไปดอก
ไปไปไปทางเพมาทางเพ โอ้ยเนาะ นั่นมาละตัว ออกได้แต่หาป้องเขาบ่ได้อุ้ยมาเด้อกวนกุ๊กกิ๊กงานเขาอีกแล้ว <laughs>
แต่ปีมันบ่ย่านน้องอายุมันย่าน ย่านเขาดุ
น้องน้องอันพี่ย่านน้องดุดท้องก็เลยย่านน้องอันนั้น ก็เลยหวน
โอ้ยปีใหม่ปีใหม่ออกสักหน่อยพวกเขาปอเก่าได้ผุดแลดอ้อมคอกอยู่
อุ้ยอันจังสิไปใส่บ่ได้เด้อนี่
บ่ก็ขังไว้ดีกันแล้ว
บ่บ่อยู่คือเก่าดันออกได้
บ่บ่มีสร้างมาบ่หันมาดอกมันก็อยู่นำแม่ ถ้าเห็นหมู่มาเล่น
เออ
เด้
คันถ้าเคยได้ออกแล้วบ่อยู่นั่นเห็นบ่นั่น
รอบแรกๆก็ญาติอยู่ได้อบัด
คันคัน คันเคยได้ออกแล้วบ่อยู่ยังวะ
อย่าหาเรื่อง เดี๋ยว
พี่ปีเขาบ่ทันได้เคยมีเด็กน้อยมาเฟียขางเขาก็เลยตกใจ <laughs>
ควรเอ้ย
ว่าพี่ปีบ่ฮู้ดีดดอก <laughs> นั่งนี่ขดเลยแล้วเนาะย่านน้องลอดท้องย่านย่านอันนี้น้องบ่กล้านี่ดอก
แต่หมู่เขานอนเขายังย่านถือเขายังบ่หัน
ถ้า เวลาไปเล่นน้ำอุ่มบุญคือกันเวลาอุ่มบุญนอนจังสิย่านบ่กล้าอันนี้ดอก บ่ ย่านแห้งติอู้ขี่ออกเลยวะ
อีแตกเลย
นี่อย่าล่อ
คักก็กาแฟมาหยอกเลยบัด
เออ คักกว่ากาแฟมาเล่นน้ำบ่บัดนี่ เห็นพี่มาแล้วว่าอยากออกมาหาพี่นั่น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 มาอีกแล้ว
บ่ต้องเลย
ยามเคยได้ออกแล้วก็ยามได้บัดนี้
ต้องคัดอันนี้ไว้อีก
หาใหม่มาคัดได้อีก จังสิอยู่
บอกหารักมันใส่ตรงกลาง
<laughs> ภาพกีฬามันมันเลยวังหนึ่งค่ะภาพเด็ดกีฬาเด็ด <laughs> พี่ปี
นึกว่าจะบ่อ่อน อันใหญ่มันกระแห้งกับสร้างแห้งสร้างน้ำกับขาเล็กลง
พี่ปีกับหมุนติวติวอยู่
ย้ำขั้น
เอ้ยเนาะ
<laughs> ท่านเจ็บ
เก่งเก่งเก่งอีหลาเอาน้องไว้ได้เก่ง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 อยู่อันน้องกับเฟียพีพี่เฟียพีบนหนีไปใส่ดอกน้องก็ได้อยากอยู่น้ำพี
อัน บ่ดุดไปไปอันมองตะกร้าขายของแม่หน่อย
<laughs> บ่จันแม่นได้อันเมาหลานเลยเนาะ
ขายแล้วขาย
เอ้ากวางตัวนั้นตายเรียบร้อยสีสม
คักเลย อยากผลไม้แห้งเลยดุดออกจากคอกนะ
บ่แม่นบ่อันทางนี้ทางนี้บ่ได้อันนี้ได้แบบบ่เคยเห็นมันออกมาเนาะก็ย้านเนาะแล้วก็พี่ปีก็บ่เคยได้อันนี้กับน้องจังซี่นะแล้วก็ย้านนะใจสั่นอยู่ได้ทางนี้ก็ได้ <laughs> โอ้บ่ลองบ่รู้เนาะเอ้าฮู้แล้วบัดนี้พี่ปีชินบ่บัดนี้จำไว้เด้ออีหลาน <laughs> น้องน้อง
พี่ปีเพิ่นตกใจอันน้องน้องเพิ่นข้าน
พี่ปีตกใจ น้องสิมาหลอดน้องห้องซะแล้วทางนี้ก็เลยตกใจ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พวกหน้ามือน้อยเพิ่นมือน้อยเพิ่น เอ้ยพี่ปีน้องกินบ่ทันเด้อ พี่ปีเล่นบักหอบเลยได โอ้ขอบคุณค่ะได้กินผลไม้น้ำน้องแล้ว เออข้าตะค่ำอยู่นั่นล่ะพี่ปีกินหมดที่จากได้นั่น เออปีเอ้ยเอาไว้ให้น้องในเด้อลูกเอ้ย ทางนี้หอบเทียสิบทางนั้นเจ็บบ่ทันนี่ได้เพราะอันอยู่
แต่เด็กน้อยเนาะก็กินไปเรื่อยๆเลย
พุ่น
เตะบอล
พุ่น โอ้มาเด้อกวนกุ๊กกิ๊กทั้งคนทั้งสร้าง <laughs> ตกใจ โอ้ยได้ภาพกีฬามันๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นาทีระทึก
อยาก
อืม
อยากไปกินน้ำพอ
ปุ่นแล่นไปหาพ่อปุ่นไปให้พ่อป้อนปุ่น
อาจจะเป็นห้อย ห้อยหั่น
อืมสิขึ้นเวทีกินโชว์เนาะ เออ ข้าตะแลนอยู่หัน กินแล้วก็แล่นเล่นอยู่พี่กินหมดที่จากได ขาบไม่ไว้ <laughs> เออ ปากขาบไม่ไว้อยู่ อืม อ่ะอ่ะแม่เพิ่นแม่
แม่หนู
เออ เออแม่เพิ่น
จากอาทิตย์
โอ้โอ้กะละมังกะละมัง
เอา
เอ้ยเนาะนาทีระทึกเด้อแม่แม่เอ้ย
เดี๋ยวเด็กหน่อย
<laughs> อืมมากินน้ำพีนี่ บ่แม่นพี่กินหมดละติ
ก็เห็นน้ำโมหน่อยกะละมังเด็กช่างเทละหา
อันนี้สิฉายากะละมังแตกบ่นี่
เห็นได้ตามภาษาเด็กหน่อย
น้ำโมหน่อยฉายากะละมังแตกมือละหาหน่วยพุ่นเลย
ตั้งแต่หน่อยโอ้ยปีใหม่ออกจังซี่แล้วหลอดออกบาน หาฟองเขาบ่ยอมมาฟองเขาแล่นออกฟองอยู่แม่ก็ รัดกันจนว่า
แม่ก็หวนอยู่จังซี่ล่ะแม่
กัน
ลูกออกมาลูกก็ฮ้องว่าซั่น
แม่ลูกห้องเลยแม่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไอ้
หาปองเข้าบ่ได้
ไอ้เจ้าก็รอดออกพวกนี้ก็หูจะฟองเขาขึ้นอยู่
เอ้ยปีบ่ได้เข้าปองเก่าเด้อ
ตัดเชือกตัวนี้ออกเพื่อกระดุดเขาขึ้น
ออกแล้วก็หาปองใหม่เข้าพุ่นเด้ปีนั่น
แต่ว่ามีหมู่
อืม
เออแล้ววนกลับหา
อุ้ยหอบไปผุ่นอุ้ยหอบไปบุย่างหลายเลยผุ่น หอบไป
<laughs> เออ
เอาเอาเอาแม่หน่อยหา
เออถึงบ่ล่ะ
แม่หน่อยหาญาติ
โอ้กะละมังลอย
แม่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้
เออ
แม่ก็คือกันกับลูกคือกันเลยดื้อ
หิวเนาะ
แม่ข้าวกินคือกัน ร่างแสบของมัน
นั่นนั่นนั่นสิดึงเชือกออก
ถ้าถ้าเคยออกได้จำ
จำดีแท้
ถ้ามึงได้เคยอันนี้ก็เล่นมันนั่นล่ะ
เออ เคยออกบางเว้นก็มืดมือเลย
ก็ บัดสิว่าหม้องนี้เฮาเคยออกเฮาออกได้ลองเบิ่งอีกกันนะ
จังไดก็อ่อนขามาถูกันล่ะ
จ้ะ เรียบร้อยออกมาได้
ไปตัวมามันอ่อนกัน
ช้างงาอยู่ข้างๆนี่มีแต่ทองคำ
คันแม่นว่าคันแม่นว่าเจ้าของบ่อยู่นี่เออ
ตาทองคำจะลงข้างๆด้านข้าง เออเขาโค้งไม่กล้าวิ่งไป
อืม
ไม่กล้าวิ่งไป
แม่แล้วสิปวงอยู่ในคอกพุ่นเป็นบ้าอยู่ในคอกลูกออกข้างนอก
เออถ้าถ้าแม่ร้องไม่กล้าวิ่ง
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้บายบายจ้า โอ้ยตื่นเต้นน้ำเพชรจ้ายังบ่ทันเศร้าอยู่
มาตื่นเต้นอย่างนี้เขาตื่นเต้นจันปีใหม่
<laughs> พี่ปีเออพี่ย่านพี่ปีแบบเฮาบ่ทันเคยเห็นน่ะบ่ทันเคยเห็นว่า
คือกันคือกัน
น้องออกมาจังซี่น่ะสิเป็นจังได
ถ้าอรไทยคือกันถ้าอรไทยกับเสียวคือกันจังซี่